อยุธยา เพื่อพบและยึดสินค้าที่ปลอมเครื่องหมายการค้าตามพรบเครื่องหมายการค้า
ครับ
นะครับ ให้มาเนี่ย วันที่ 14 ก็คือวันนี้
ครับ
10 โมงนะ
เชิญเข้ามาคุยได้ครับ
ให้ผลได้เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวแนะนำก่อนจะมีเจ้าที่ตำรวจจาก กองปราบอาชญากรรมทางเศรษฐกิจกรมทรัพย์สินทางปัญญา
อันนี้คือกองไหนครับพี่
กองหนึ่งครับ กองหนึ่งปอศ.แล้วก็จะมี
อ๋อเดี๋ยวผมมีเรื่องคุยกับพี่เหมือนกัน
ได้ อันนี้ เป็นผู้เสียหายที่รับมอบอำนาจมา
บริษัทอะไรครับ
มาเชล
อ๋อ
ได้ยังไงเดี๋ยว
มาแล้ว มาแล้วมาแซว ของใหม่หรือของเก่า สติ๊กเกอร์ดิ
เก่าค่ะ น่าจะจากมาซ่อม
ดูสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ตรงนี้ นี่สติ๊กเกอร์นี่มีสติ๊กเกอร์ไหม
อืม ไม่มี ไม่มี
มีสติ๊กเกอร์
นะ ยัง
เอาเปิดล้ำเปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวต้องรอผู้กองไปขอไปยื่นพี่
เปิดเลย ถ่ายวีดีโออยู่ไหม ไม่เก่าเก่า
เก้าครับ
เก่าจะเก็บกล่องไว้
ใช่ค่ะ
ไอเรากล่องอะไรมาเราโยนทิ้งหมดเลย เก่าหรือไม่ตั้มเก่า
เก้า
ไม่
เก้า
เก่าโอเคเก่านะโอเคโอเคโอเค ติ๊กต็อกปิด
เลยต้องยกหลายรอบ เดี๋ยวข้างใน ลองแบบนี้
เดี๋ยวหน้าอย่างนี้เดี๋ยวผมพานะ เบื้องต้นนะเอาที่ อันเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าจริงหรือแท้